สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับอยู่กับผมโอรานทรัคครับวันนี้ส่งท่อเหมือนเดิมครับลงเนินครับวันนี้เนี่ย เข้าหน้างานครับดีที่ ฝนกำลังจะตกครับ ก็เลยไม่ลื่นครับนี่ ตามจริงแล้วต้องลื่นครับ <laughs> ลงเนินด้วยนะฮะ ก็ เป็นหน้างาน ปรับเซียนเหมือนเดิมครับ <laughs> ถ้าฝนตกออกไม่ได้ครับนี่ ตอนนี้ก็เริ่มลินลินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลง แถวนี้นะครับนี่ เข้าได้แล้วก็โอเคครับเป็นรถหนัก หายห่วงนิดนึง <laughs> นี่ครับหน้างานก็ข้างหน้าเป็น ขุดนะครับเป็นขุดแล้วก็จะฝังท่อนะครับก็เลยเอาท่อมา ส่งตรงนี้นะครับมาวางไว้ตรงนั้นมาเที่ยวก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล้องลงท่อกันครับผม ก็ แดดออกครับหลังจากที่ฝนตกเมื่อกี้นะครับนี่ มีแดดซะงั้นนะครับท้องฟ้าแจ่มใส ก็ภาวนาให้ลงเสร็จก่อนนะครับมีเมฆเยอะนะครับวันนี้ โอเคครับ ตั้งกล้อง ได้ปะล่ะ โอเคครับเดี๋ยวถอยรถครับหมดที่วางแล้วนะครับ เครนไม่ถึงก็เลยต้องเลยถอย อีกนิดนึงครับผม โอเคครับ มาละ ฝนกำลังจะมาครับผมนู่น ดำปิกปี ก็มาเป็นที่เรียบร้อยครับฝน <laughs> ก็ยังเหลืออยู่นะครับลงยังไม่เสร็จครับผม นี่ครับ <laughs> อีก อีกหกท่อนนะครับอีกหกท่อ ก็ ฝนนะครับหลังจากแดด นะครับนี่ ก็นั่งดูเขา ลองแยง <laughs> เขาซ่อนนะครับเขาซ่อนลองแยงนะครับ ก็ฝนตกครับโอ้ย ก็เรียบร้อยครับหน้างานก็เละนะครับแบบนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs> แบบนี้ นะครับอุ้ย เรียบร้อยครับ อุตส่าห์มาแดดๆนะครับผม ไม่ทันนะครับ ว่าจะลงรีบลงรีบเสร็จนะครับก็ เหมือนเดิมครับ ก็ต้องลงก่อนรถโม่จะมานะครับก็จะมา เพราะว่ารถโม่จะมาเท ปูนตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องรีบนิดนึงนะครับ ถ้า ลงไม่เสร็จนะครับเขาก็จะจอดรอนาน ก็จะทำให้ ปูนเขามันตายนะครับ <laughs> ก็ต้องเห็นใจนะครับ เราก็เต็มที่ นี่ครับ ลง เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตก ก็ลง ฝน พักนิดนึงก็ มา ลงนะครับลงเสร็จแล้วก็รถโม่มาพอดี ก็เลยเดินหน้ามานะครับ ก็เดี๋ยวดูสภาพหน้างานครับอันนี้ผู้ติดตามเปียกหมดแล้ว <laughs> นะครับนี่ ขนาดเดินนะครับ ฟรีนะครับ ลื่นนะครับมันฟรีเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ รถโม่มาพอดีครับ เราก็เลยเดินหน้ามาก็ฟรีมาเรื่อยๆครับ เป๋มาเรื่อยๆ <laughs> ปั่นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ว่าจะกลับรถนะครับ กลับแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มัน ไม่ได้นะครับ <laughs> ออกจากถนนเลนนี้ไม่ได้นะครับเลย ต้องได้กลับรถอย่างเดียวนะครับ ถ้าถอยมันขึ้นเนินครับ ตรงนู้นนะครับ เป็นเนินดินเหนียวด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ไปฟรีอยู่ตรงนั้นแหละ ข้างล้อรถนะครับ <laughs> ก็ขึ้นมาได้นะครับ ก็มาจอดตรงนี้ ออกจาก ถนนไม่ได้นะครับ ถนนหลัก ไปที่อื่นมันก็เละนะครับ ฟรีแล่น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 เลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะพยายามอีกครั้งนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นครับผม <laughs> ไม่ได้ถ่ายข้างล่างนะครับ ก็เห็นใจน้องเขานะครับ <laughs> เขาเปียกหมดแล้วนะครับ อ่า ขี้ต้มนะครับ ต้ม โคลนนะครับ เต็ม ขานะครับ ขึ้นมาก็ยากลำบากนะครับ เดินลำบาก ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> ถ่ายเอาบนรถเอานะครับ ก็ หน้างานโหดๆนะครับ <laughs> เอาครับ ตอนนี้รถโม่เสร็จแล้วนะครับ ก็ถอยยาวนะครับ กลับรถไม่ได้นะครับ เห็นสภาพของผมกลับแล้วนะครับ <laughs> ตัดสินใจถอยยาวเลยนะครับ นี่ มีอีกคันครับหกล้อนะครับ อยู่ข้างหน้าแมคโครกำลังไปช่วยครับ พอดีหกล้อ เดินหน้ามานะครับ รถโม่ถอยก็เลย หลีกกั้นนะครับ ทำให้ <laughs> ไปติดอยู่ไหลทางนะครับ รถหลีกกันนะครับ หลบกัน โอ้ <laughs> เออหลบกันนั่นแหละครับ รถหลบกัน ก็เลยทำให้ นะครับไปติดอยู่ข้างถนนนั่นแหละ โอ้จะขี้บอกภาษายังเว้ย <laughs> เอาภาษากลางนะครับ จะได้ รู้เรื่องกันทุกภาคนะครับ <laughs> ก็จะพยายามนะครับ โอเคครับ ขึ้นแล้วนะครับนี่ แมคโครไม่รู้ไปทำไมว่างั้น <laughs> รถแรงอยู่นะครับ นี่ หลังจากดิ้นอยู่นานครับ ก็เสียวนะครับ ดิ้นแล้วมัน แล้วมันสไลด์ลงข้างๆนะครับ ข้างทาง ข้างทางมันก็จะชันๆนิดนึงนะครับ เป็นดินเหนียวด้วยนะครับ บางครั้งก็ยิ่งดิ้นก็ยิ่งลงนะครับ อันตราย ก็เอาแมคโครไปช่วยดีกว่านะครับ ตัวแรงนะครับนี่เออ ก็หน้างานครับ เป็นลื่นๆเลยนะครับ แบบนี้ ฝนตกแบบนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ลื่นๆ ก็ของเราก็ ต้องลุ้นอีกนะครับ <laughs> จะไปลื่นตรงไหนนะครับ <coughs> สำหรับ ขึ้นถนนหลักนะครับ ก็ลื่นอยู่แล้วนะครับ เป็นดินเหนียว กับสภาพฝนตกแบบนี้นะครับ เที่ยวก่อนก็ลื่นนะครับ ขึ้นเกือบไม่ได้ครับ เที่ยวนี้ก็ น่าจะเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มา วันไหนก็ฝนตกวันนั้นนะครับ หน้างานแบบนี้ก็ เหนื่อยเหนื่อยใจนะครับ แต่วันนี้มีแมคโครก็อุ่นใจนะครับ <laughs> วันก่อนมาคันเดียวครับ ถนนก็ยังไม่ดีแบบนี้นะครับ อันนี้คือดีแล้วนะครับ ดีขึ้นแล้วนะครับ ก็อุ่นใจขึ้นนะครับโอ้ มีแมคโครมาแล้วครับ ตัวแรง ปัดท้ายมาเลยครับนี่ ฟรีล้อมาเลย เออ นี่ดิฟมาเลย ตัวแรงครับผม <laughs> ไม่อยู่นะครับ ถนนแบบนี้ มาครับ เดี๋ยวของเรา ก็จะ เดินเบาไปนะครับ เดินเบาๆไป เดี๋ยวมัน ลื่นลงข้างทางนะครับ ยิ่งขับแรงก็ยิ่งฟรีล้อแล้วครับ <laughs> อีกสองคันนะครับ อยู่ข้างบน รอก่อนครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับนี่ ที่มันลื่นนะครับ ดีที่ ไม่เป๋ลงนะครับ ไม่ลื่นลง <laughs> นะครับ ก็จะเป็นเนินครับ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเลี้ยวซ้ายหักศอกครับ นี่ครับ ดีที่ ตอนมาฝนไม่ตกครับ ไม่งั้น เลี้ยวแล้วมันถลายลงนะครับ อันตราย ตอนนี้ก็เลื่อนแล้วครับผม เริ่มแล้วครับ นี่ เริ่มมีอาการแล้วครับ ไปครับ ไป ไป ต้องกลับบ้านนะลูก ไป ลื่นนะครับแบบนี้ เดินเบาสลับกับเหยียบนะครับ ลื่นลื่นนะครับหน้างานลื่นๆเลยนะครับนี่ ไปครับไปไปยังเดินได้อยู่ครับถึงลื่นก็เดินได้ไป โอเคครับมีพี่เขา คอยดูรถให้อยู่ครับมาส่งมา โอเคนะครับแม่ขึ้นถนนได้แล้วก็หายห่วงครับ เดียว โอเคครับก็ขอบคุณทีมงานด้วยครับ <laughs> โอเคครับ ไปเจอกันใหม่ครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับกดติดตามด้วยครับผม